สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่สุคนเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้จะพามาชมบอนกระดาษด่าง ที่มีความสวยงามและก็ลวดลายเพิ่นก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะพี่น้อง ลวดลายเพิ่นจะเป็นลายวากิ๋วส่วนหลายครับต้นนี้ครับผม ถึงต้นจะบ่ใหญ่ปานใดก็สามารถเป็นต้นแม่ได้ครับผม ต้นนี้ผมเอาไปลงดินประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็ เพิ่นก็จะเริ่มมีหน่อแล้วผมจะ มาทำการแยกหน่อเพิ่นออกแล้วก็ จะค้นเบิ่งรื้อเบิ่งไข่เพิ่นนำครับผมเพื่อที่จะเอาลงกระถางเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลายเนาะ ก็ อาจจะมีการรากเน่าเกิดขึ้นก็เลย ต้องเอามาใส่กระถางครับผม นี่ครับ เบิ่งลูกต้นลูกเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ลายก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ครับลายเพิ่นโอ้งามครับผมแล้วก็ ส่วนการวิธีการปลูกนั่นผมจะเอาลงดินไว้ให้ร่มลำไร ให้เจอแดดช่วงเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ทำการแยก แล้วก็รื้อเบิ่งไข่มันเด้อพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็คือ เป็นหน่อแล้วก็ ที่เห็นขาวๆนั่นก็เป็นไหลเพิ่นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองค้นเบิ่งไข่เพิ่นแล้วก็ รื้อออกครับผมแยก หน่อที่เพิ่นเกิดขึ้นนี่ออกจากต้นแม่เพิ่น หน่อที่เกิดขึ้นนั่นก็สังเกตได้ว่าเพิ่นจะมีต้นค่อนข้างที่ใหญ่ใหญ่เร็วครับผม นี่ครับผมจะ ทำการค่อยๆรื้อออกแล้วก็ แยกตรงที่เป็นหน่อเป็นไหลออกจากกันจาก ต้นเพิ่นเด้อครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวค่อยๆรื้อเบิ่งไข่เพิ่นไปนำครับผมนี่ครับ ส่วนที่เป็นไหลอ่ะผมก็จะแยกออกมาเลยเพราะว่า ถ้า เอาเก็บไว้ตรงน้ำต้นแม่เพิ่นก็ย้านเพิ่นเปื่อยเนาะเพิ่น ได้รื้อออกมาแล้วก็ต้องรื้อออกมาเลยครับผมนี่ครับ แล้วก็ค่อยใจเย็นๆแล้วก็ค่อยรื้อออกมา เบิ่งตามที่ดิน เพิ่นมีอยู่นั่นก็อาจจะมีพวกหน่อพวกไข่เพิ่นซุกซ่อนอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้อันนี้ก็ คือ เป็นดินลูกรังครับผมบ่ได้ปรุงดินดีปานใดพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คือส่วนปลายรากมันเด้อพี่น้องครับผมก็จะเป็น เป็นไหลแล้วก็จะมีรากเกิดขึ้นมาข้างๆแล้วก็จะเป็นไหลน้อยๆครับผมตัวนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไปเพาะเบิ่งครับผมเพื่อมันเกิดเนาะพี่น้อง นี่ครับ ผมจะลองค้นเบิ่งตรงรากตรงเงานี้ครับผมนี่ครับเห็นขาวๆนี่บ่ครับผม นี่ก็จะเป็นเป็นไหลเพิ่นครับผมนี่ก็ได้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวต้องแยกออกมาแล้วก็ไปอบไว้เนาะพี่น้อง ค่อยๆแยกออกมา โอ้นี่ครับจะเป็นสองหน่อได้ครับพี่น้องนี่ครับมีหน่อข้างล่างอีกตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าเท่าที่ผมรื้อเบิ่งก็ยังบ่เห็นไข่มันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงเห็นเองเนาะครับผม นี่ก็ ผมจะลองค่อยๆเคลียร์ ลองเบิ่งแถวนี้เพิ่นครับผม ต้นนี้ผมจะบ่ได้ค่อยได้ปรุงดินดีปานใดพี่น้องก็คือปลูกแบบธรรมชาติลองเบิ่งเลยครับผมจะปลูกแบบลักษณะการเอนของเงาเพิ่นเนาะครับผมเป็นเอนๆจังซี่ล่ะครับผม จะ ให้เห็นว่า ต้นก็ค่อนข้างที่จะงอกหน่อเร็วครับผมเพราะว่าปกติบางคนนั่นก็ตั้งหลายเดือนเนาะ นี่ผมจะลองแคะๆค่อยๆแคะออกจากต้นแม่เพิ่นครับผม เดี๋ยว ผมจะทำการลองแยกดึงออกมาเลยครับผม รากเพิ่นจะค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับต้นนี้ครับผมนี่ครับ ก็คือข้างล่างเพิ่นนั่นก็ ค่อนข้างที่จะโยกออกมาแล้วก็ง่ายครับโดยการที่บ่ต้องตัดออกมาครับผมนี่ครับผมเพราะว่า เพิ่นจะ เป็นรากแยกออกมาแล้วครับผมนี่ครับจะสังเกตเห็นว่าเป็นเงา แยกออกมา นี่ครับ นี่ที่ผมรื้อเสร็จแล้วก็ จะเป็น มีไหลน้อยๆอยู่ข้างในเนี่ยครับผมเต็มหนึ่งครับผมนี่ครับเป็นหน่อน้อยๆที่เกิดจากตาเพิ่นครับผม เนี่ย อันนี้ก็คือเล็กพริกขี้หนูเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมเพราะว่า ต้นน้อยๆกับบ่ธรรมดาเนี่ยครับผมหน่อเพิ่นเต็มหนึ่งเด้ครับผม นี่ครับ จะเกิดหน่อเต็มอันนี้ผมจะ เก็บไว้ในต้นแม่เพิ่นเลยเพราะว่า ผมจะให้เพิ่นงอกขึ้นมาเองครับผมต้นนี้ครับผม จะสังเกตเบิ่งว่า รากเงาของเพิ่นข้างล่างนั่นก็รู้สึกว่าจะเน่า จักหน่อยเดี๋ยวผมจะทำการ ทาปูนแดงแล้วก็ ผ่าออกจากตาหนึ่งเพื่อ เดี๋ยวผมจะทำการปรุงดินแล้วก็ เอาเพิ่นลงกระถางเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมตัดภาพไปเด้อครับ นี่ครับพอใส่กระถางเรียบร้อยแล้วก็ ทำการรดน้ำแล้วก็ให้เพิ่นฟักฟื้นตัว นี่ครับเอาไว้ในร่มลำไรก่อนเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับส่วนลูกเพิ่นก็ แยกเอาไปส่งให้ลูกค้าต่อไปครับผม ส่วนไข่กับหน่อเพิ่นนั่นจะรวมๆกันแล้วได้ประมาณประมาณสิบชิ้นเนาะพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดก็เพราะว่า เพิ่นต้องต้นน้อยเนาะครับผม ก็ได้สมควรแล้วทำการอบไว้ครับผมพี่น้องเพื่อให้ทำการงอกต่อไปครับผม นี่ก็ รอชมตอนเพิ่นงอกเนาะว่าจะออกมา ด่างงามคือต้นเป็นต้นแม่เพิ่นบ่ครับนี่ครับ ส่วนต้นแม่ต้นนี้ก็เป็นต้นลูกของต้นใหญ่อีกทีนึงเนาะครับผมอันนี้ก็คือเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นไปอีกทีนึงครับผม ก็ต้อง คอยรุ่นต่อไปครับผมว่าเพิ่นจะมีลายวากิวด่างสวยคือลายแม่เพิ่นบ่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วโปรดติดตามช่องร้อยแปดอีสานเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ